คิดว่าหลาย ๆ คนน่าจะเคยได้ยินเพลงนี้นะครับ
是不是内心希望透过水流就会让你想起最爱我的时光？Baby，我们的感情好像跳楼机，让我突然的升空，又减速落地。
คือมันชื่อเพลงว่า 跳楼机 นะครับ คือจริง ๆ แล้วครับ เรื่องที่อยากจะมาเล่าให้ฟังวันนี้ก็คือเพราะว่าผมอะไปเจอกับเพื่อนคนไต้หวันมา แล้วเขาก็บอกผมว่า เออเนี่ย จริง ๆ แล้วอะคำว่า 跳楼机 ที่แปลว่าไอ้เครื่องเล่นเนี่ย เขาเรียกอะไร เครื่องเล่นอะไร free fall หรืออะไรสักอย่างเนี่ย อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ ที่คนจีนเขาเรียกว่า 跳楼机 นะครับ แต่ที่ไต้หวันน่ะเขาไม่เรียกว่า 跳楼机 เพราะว่า 跳楼 มันแปลว่ากระโดดตึก และ 机 แปลว่าเครื่องใช่ไหมครับ พอ 跳楼机 มารวมกันมันก็กลายเป็นประมาณว่าเครื่องกระโดดตึก และเพื่อนเขาก็บอกว่ามันฟังดูน่ากลัวไปนิดนึงอะไรเงี้ยเขาใช้คำอื่น ถ้าเผื่อจะใช้เป็นเครื่องเล่นชนิดนี้อะครับ ซึ่งเพลงไอ้ 跳楼机 เนี่ยมันก็ดังมากเลยนะครับ เพราะว่าจะเห็นใน TikTok ในตามคอนเทนต์พวกทดสอบระบบจีนอะไรประมาณเนี้ย คืออยากจะบอกตามตรงว่านี่เรียนภาษาจีนมา 10 ปี ยังไม่เคยได้ทดสอบระบบอะไรเลย ด้วยตัวเนื้อเพลงมันก็บอกว่า เออ การที่ไปรักกับเธอมันเหมือนการขึ้นไอ้เครื่อง 跳楼机 เพราะมันเหมือนว่ามันฟินแบบฟินขั้นสุดแล้วเหมือนพอมันจะ down มันก็ฟุ๊บอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นแบบเป็น metaphor นะครับ ก็คือเป็นการเปรียบเทียบอะไรประมาณเนี้ยครับ เพื่อนเขาบอกว่าจริงๆแล้วที่ไต้หวันนะใช้คำอื่น ซึ่งพูดตามตรงอ่ะผมลืม
Oops.
ว่าเพื่อนเขาบอกว่าอะไร ก็เลยไป search นิดนึง แต่คิดว่าเพื่อนน่าจะบอกว่าไต้หวันเขาใช้คำว่า 大女神大女 ก็คือเหมือนโกรธอะครับ 女ก็คือโกรธแบบโกรธแบบโกรธโกรธมากๆแบบไม่ใช่แค่生气ครับมันเป็นอีกเลเวลหนึ่งของ生气神 แปลว่าเทพเจ้านะครับ ก็เหมือนเป็นเครื่องเทวดาพิโรธอะไรประมาณนี้อะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่าผมก็ไป search มาอีกเขาบอกว่าจริงๆแล้วครับเครื่องเล่นชนิดนี้ครับที่มันเป็นแบบ 跳楼机 หรือว่าไอตัว free fall หรืออะไรสักอย่างเนี่ยมันมีชื่อเรียกไปตาม amusement park ไปตามพวกสวนสนุกต่างๆ อาจจะไม่ได้ใช้ชื่อเหมือนกันทั้งหมด แต่ว่าผมก็ลองไป search ดูว่า เออ在台湾怎么叫跳楼机 ก็โพสต์ที่ขึ้นมาแรก ๆ ก็จะเป็น 大女神 ลอง search มามันก็มีคำอื่นที่แบบประมาณว่าใช้กันใช้ในสถานที่อื่นเนี่ยครับ อาจจะไม่ใช่คำที่แบบเหมือนเป็น universal use in Taiwan อะไรประมาณนี้ครับ คือไม่ได้ใช้โดยทั่วไปในไต้หวันนะครับ ก็จะมีอีกคำหนึ่งก็คือ 自由落体 นะครับ 自由 เนี่ยแปลว่าอิสระนะครับ 落体 แปลว่าร่างกาย แล้วก็อีกคำที่ไปเจอก็คือ 垂直落体 นะครับ 垂直 ก็คือเหมือนแนวดิ่งนะครับ 落体 ก็คือร่วง ก็คือการร่วงลงในแนวดิ่งนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่า เออเขาใช้อะไรคำไหนกันอะไรเงี้ย ถ้าเผื่อใครที่มีความรู้ก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่สามารถรับประกันแบบว่าที่ผมรู้มามันถูกหรือเปล่า แต่ว่าอันนี้ผมได้ยินมาจากเพื่อนผมก็คือเป็นคำที่เพื่อนผมว่าคนที่ไต้หวันเขาใช้กัน เออ อะไรประมาณนี้ครับ